รีวิวสานฝันสามีอยากมีน้องหมามาตั้งแต่เด็กค่ะ ก็เลยติดกล้องดูซะเลยว่าเวลาที่เราไม่อยู่บ้านเขาอยู่กันสองคนเขาทำอะไรบ้างนะคะ ปอนติดกล้องเอาไว้สองจุดค่ะ EZVIZ แรกเอาไว้ในบ้านน้องหมา EZVIZ ที่สองเอาวางไว้ในห้องโถงบ้าน เพราะว่าเขาสามารถจับภาพมุมกว้างได้ และที่ชอบก็คือสามารถโต้ตอบได้เวลาที่เราไม่อยู่บ้านนะคะ การมีน้องหมาเนี่ยทำให้เราเห็นว่าเราไม่ต้องเป็นอะไรเลยเขาก็รักค่ะ ไม่ต้องประสบความสำเร็จ ไม่ต้องมียอดไลค์ ไม่ต้องมีชื่อเสียง ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องกล้า ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เขาก็มีความสุขมากเวลาเรากลับบ้านค่ะ เขาทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการรักษาความสัมพันธ์ก็คือเวลาค่ะ เขาชอบเดินไปที่ตะกร้าของเล่นเวลาที่ปอนทำงานอยู่ เพราะว่าอยากให้เรามาเล่นด้วย ทุกเวลาที่เราใช้ร่วมกับเขาจะทำให้เขามีความสุขมากค่ะ เขาทำให้เรารู้ว่าเราเป็นกระจกสะท้อนซึ่งกันและกัน ถ้าไปเจออะไรที่เขากลัวเนี่ย แต่เราไม่กลัว เขาก็จะไม่กลัวด้วย ถ้าเราสบายเขาก็สบายด้วย และที่สำคัญเขาทำให้เรารู้ว่าภาษาไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำให้เรารักกันเลยค่ะ